กรรมเกา่าก็รรมเอก็ไม่เอ,สเอกสตออากมเกา่า <c oughs> เรียกโดยภาษาบาลีว่าปุรานะจำก็แปลว่ากรรม,รรมอ,อันเป็นของเกา่าหรือเรียกสั้นๆว่ากรรมเกา่า ความหมายแห่งคำว่ากรรมเก่านี่แยกออกได้เป็นสองประเภทคือภาษาคนอย่างหนึ่งภาษาธรรมอย่างหนึ่งภาษาคนซึ่งเป็นเรื่องของศีลธรรมนั่นเราก็เข้าใจกันอยู่โดยมากแล้วว่ากรรมเก่านั่นหมายถึงอะไรคอนี้เข้าใจกันอยู่แต่เดิมแล้วว่าหมายถึงกรรม ในชาติก่อนก่อนหรือในภพก่อนก่อน <c oughs> ซึ่งตามมาให้ผลอยู่ในชาตินี้ถ้ามีผลอะไรเกิดขึ้นโดยไม่มองเห็นว่าเป็นกรรมอะไรในชาตินี้ก็ยกให้เป็นเรื่องของกรรมเก่าคือกรรมในชาติก่อนก่อน ดังนั้นจึงไม่มีปัญหาอะไระสำหรับภาษาสีลธรรมที่นี่ที่เป็นภาษาปรมตถธรรมหรือที่เรียกว่าภาษาธรรมโดยตรงนั้นได้มีพระพุทธภาษิตแสดงว่าเป็นอย่างอื่น อย่างพระพุทธภาสิตนิธานวัตสังยุตตนิกายที่ว่านายัางพิกเเว迦ยโยตุมหากังลูกอนพิกษุทั้งหลายกรรมนี่ไม่ใช่ของเธอทั้งหลายหนาปิอันเยสัง่งและไม่ใช่ของคนเหล่าอื่นปูรานามิทางพิกเเวกรรมมังนี่เป็นกรรมเก่าพิกสุทั้งหลาย อภิสังกระจ่างอภิสังเจตจิตตังเวทนียังพัดตับพังอันบุคคลพึงเห็นว่าเป็นธรรมอันปัจจัยปรุงแต่งแล้วเป็นธรรมอันปัจจัยให้รู้พร้อมเฉพาะแล้วและเป็นธรรมที่รู้สึกได้ดังนี้สรุปความว่าสิ่งที่เรยวกวกรรมเก่าในที่นี้คือร่างกาย ี่ยังมีพระพุทธภาษิตในสลายสนะสังยุตีกแห่งหนึ่งว่าจากคุ้งพิกเวปุราณกรรมมังดูก่อนพิกษุทั้งหลายตาชื่อว่ากรรมเก่าอภิสังกตังอภิสันเจตจิตตังเวษนียังพัฒพังอันบุคคลพึงเห็นว่าเป็นธรรมอันปัจจัยปรุงแต่งแล้วอันปัจจัยให้รู้พร้อมเฉพาะแล้ว เป็นสิ่งที่รู้ได้โซตังพิกเวปุรานกรรมมัง่งพิกดูทั้งหลายหูเป็นกรรมเก่าทานังพิกเวปุรานกรรมมัง่งดูก่อนพิกดูทั้งหลายจมูกเป็นกรรมเตาจิวห้าพิกเวปุรานกรรมมัง่งดูก่อนพิกดูทั้งหลายลิ้นเป็นกรรมเก่าตา,ายโยพิกเวปุรานกกรรมมัง่ง ก,กายดูความพิสูจทั้งหลายกายเป็นกรรมเก่ามาโนโพิสเ,เวปุราณกรรมมั่งดูความพิสูจทั้งหลายใจเป็นกรรมเก่าอาภีสังสตังเปเส้นเจตยิตังเวทนิยังทัดทัพทางอันบุคคลถึงรู้ว่าเป็นธรรมอันปัจจัยปรุงแต่งแล้วอันปัจจัยให้รู้พร้อมเฉพาะแล้วเป็นสิ่งที่พึงรู้ได้ อี่ทางวุจติภุรานกรรมมังนี่เรากล่าวว่ากรรมเกา่าสรุปความว่ากรรมเก่าที่ทรงแสดงในที่นี้คือร่างกายอันที่แห่งหนึ่งทรงแสดงอาญตนาทั้งหกคือตาหูจมูกลิ้นกายใจว่าเป็นกรรมเกา่าความก้อนนี้เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ยาก ท่านผู้มีปัญญาทั้งหลายลองใค่อวรดูเองในทีน่นี้จะแสดงความคิดเห็นเป็นส่วนตัวไว้ดังดังนี้คือเมื่อพูดถึงกรรมเก่าก็าหมายถึงกรรมในชาติก่อนที่ได้กระทำไหว้แล้วให้ผล ออกมาเป็นอะไรเราก็มักจะเรียกสิ่งนั้นเป็นสั้นแต่สันส้นๆว่ากรรมเก่าแทนที่จะพูดว่าผลของกรรมเก่า <c oughs> ผลของกรรมเก่านั้นได้ชื่อว่ากรรมเก่าในที่นี้ซึ่งมันไม่ถูกตามตัวหนังสือคำหมายถึงผลของกรรมเก่าแต่ภาษาพูดก็พูดสั้นๆว่ากรรมเก่า ชนิดกรรมชนิดนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของการกระทำลงไปตรงๆแต่เป็นเรื่องที่เนื่องกันอยู่กับการกระทำถ้าจะมองดูดีแล้วถามว่าอะไรเหลืออยู่จนกระทั่งบัดนี้ <c oughs> ก็จะเห็นได้ชัดว่าร่างกายที่ปัจจัยทั้งหลายปรุงแต่งขึ้นมันแหละเป็นกรรมเก่า ก็เลยกลายเป็นกรรมของธรรมชาติในภาษาธรรมไม่ใช่ตัดบุคคลตัวตนอะไรที่ไหนที่เป็นผู้ทาแต่ถ้าจะสมมติให้เป็นบุคคลทำม,มันก็เหลืออยู่เป็นร่างกายอย่างนี้หรือจะแยกออกเป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ได้นี่เรียกว่ากรรมเก่าในพระพุทธภาษิตท,ที่ทรงแสดงว้ โดยสรุปความว่าอิติโคภิกเวเทสิตังววมยาบุราณกรมมังดู่กรภิกษุทั้งหลาย <c oughs> กรรมเก่าอันเราแสดงแล้วมีอยู่โดยประการชนีต่อจากนี้ก็ทรงชักชวนให้ภิกษุทั้งหลายประกอบความเพียรอย่างยิ่งในกรรมมโรธ และกรรมมิโรธพามินีปฏิปทาคือให้ปฏิบัติอัตถางกิจมรรคเพื่อความดับไม่เหลือแห่งกรรมเรียกว่าถึงซึ่งวิมุตจึงมีงความสิ้นไปแห่งกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรม เป็นอันว่า,ากรรมเก่าก็สิ้นไปคือไม่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือไม่มีความหมายอีกต่อไปดังนี้